สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนาน
ครับ ใช่ครับ พบกับพี่ไก่ดร.เจษฎ์สุภา Benz Thonglor ครับผมแอดชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เราคือตื่นตื่นตื่นฮะพี่ไก่
เรายังเป็นตื่นตื่นตื่นอยู่เพราะว่าเราไม่พยายามที่จะไม่หลับ
ครับ <laughs> แต่เราก็หลับไปนานนะ
แต่ว่าเราหายเราหลับไปนานมาก
หลับไปตั้งกี่เดือนนะฮะ
คิดถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ออกอากาศ
พี่ว่า 7-8 เดือนอะ
7-8 เดือนนะครับตั้งแต่โควิด
หลังจากโควิดแล้วก็จริงๆยังมีเทปเก่าเหลือนะแต่ว่า
ครับ
สัญญาณเนี่ยมันคล้ายๆชัดเจนขึ้นว่า ถ้าเรามานั่งคุยกันแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ใช่ฉีดยาเข้าไป
อืม
เลยอะในตัวแต่ให้กินยาแอสไพรินอะ
ฮะ อ๋อแบบรักษาอาการทั่วไปเนี่ยไม่ได้ละ
มันน่าจะไม่ได้
มันต้องรักษาให้ตรงอาการจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะพี่ก็เลยหยุดไว้ก่อนดีกว่า
โอ้โห
ก็เลยทิ้งเทปไป
ฮะ ครับ
นะ
ครับพอกลับมาครั้งนี้เรากลับมาในภาวะที่โอ้โห อะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยครับพี่ไก่เราเจอโควิดเนี่ยแน่ๆคือโอ้โห ตอนนั้นเป็น ลองย้อนนึกกลับไปตอนที่โควิดมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหความกลัวความตื่นตระหนกความอะไรมันมาเยอะมากเลยนะฮะ
คือ มันขนาดเราฝึกนะ
ครับ
ขนาดฝึกเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นนะ
ฮะ
เช่นว่าประตูห้องน้ำบ้านตัวเองอย่างเงี้ยก็ใช้ไม่มีทางใช้มือหยิบเลย
อืม ครับ
อะไรแบบนี้
ไก่ใช้อะไรใช้ผ้าหมุนแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า
ใช้ผ้าหมุนหรือบางทีใช้เท้าบางใช้ศอกบ้าง
อ่าใช่ใช่
ลิฟต์นี่ใช้ศอกจนชินไปแล้วค่ะจนเด็กๆในบ้านก็ใช้ศอกกันหมดแล้ว
ฮะ ครับ อืม ฮะ
ก็ปรับตัวไปแล้วมันก็ไม่ใช่เท่านั้น
อืม
เศรษฐกิจที่มันพังทลายเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็ทำให้ ปัญหามันแทบต้องใช้คำว่าไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้เพราะมันแก้ไม่ได้เลยนะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยมันมีปัญหาแล้วมันแก้ได้
ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมันแก้ไม่ได้
ครับ
มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ต้องแก้
อืม
ก็นั่งนิ่งๆไปสักพักหนึ่งดูว่าเอ๊ะเราก็เคยผ่านปี 40 มา
อ๋อ
เราก็อาจจะ ใช้ประโยชน์หนึ่งผ่านปี 40 มาก็อดทนมาเพิ่งโผล่พ้นน้ำเอาโดนอีกแล้วสับลงไปสำลักใหม่
ครับ อืม
ใช้ การเจริญสติเข้ามาช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หลายๆอย่างแล้วก็เริ่มมานั่งตั้งวาง strategy ว่าเราจะ
อืม
lean บริษัทไหม
ครับ
เราจะทำยังไง เราจะตัดส่วนไหนออก
อืม
เติมส่วนไหน หาธุรกิจใหม่อะไร ทุกอย่างมันก็จะเป็นความวุ่นวาย ก็กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ช่วงนิ่ง
อืม
แต่มันเป็นช่วงที่ หัวนะไม่นิ่ง
อืม
นั่งคิดว่าจะทำอะไรก็
ครับ
คุยกับคนนู้นคนนี้ว่าเราจะมีโอกาสทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อคือในแง่ธุรกิจก็อาจจะเป็นแบบนี้ช่วงที่วุ่นวายแบบนี้หรือว่าทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจนเราก็กลับมาวางแผนมาตั้งหลักกันใหม่ได้
พี่คิดว่ามีหลายคนพูดแล้วเนี่ย
นี่ไหมฮะ
แต่พี่พูดซ้ำก็แล้วกัน พี่คิดว่ามันเป็นช่วงที่ดี เพราะว่ามันหยุดตัวเราเองไง
ครับ
คือบางทีเราวิ่ง 1,000 เมตร 4,000 เมตรไปเรื่อยๆไง
อืมฮะ
เราวิ่งมาตอนช่วงที่ปี 40 เราก็วิ่งแบบโผล่พ้นน้ำมา
ครับ
แล้วเราก็แรงเราก็ยังไม่ได้กลับมาเท่าไหร่
อืม
ยังวิ่งต่อไป
มาราธอนมาเรื่อยๆเลยนะฮะ
keep moving keep moving เสร็จแล้วก็มาถึงจุดที่เขาบอกหยุด
อื ม ครับ
วิ่งแล้วเจอหรือเปล่าเป้าหมายอ่ะ
อืม
ไม่เจอซะหน่อยเพราะว่า
เออ
เวลาที่เขา disrupt จริงๆอ่ะไอ้ที่พี่ร่ำเรียนมา
ครับ อืม
เตรียมตัวมาว่าอุ้ยเราจะต้องปรับตัวเองเป็นต้อง
ครับ
digitalize บริษัทต้องอะไรอ้าวไม่ใช่แล้วเหรอ
อืม พอเจอของจริงไม่ใช่เลย
ของจริงไม่ใช่เลยทุกคนแบบงงกันไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับโลกใบนี้
ฮะ ครับ ฮะ
ช็อกทั้งโลกเมื่อมันช็อกทั้งโลกพี่ก็เลยใช้วิธีนิ่งเอาแล้วก็นั่งคิด
อืม อืม ครับคือสองประเด็นเนี่ยทั้งโควิดแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องช็อกทั้งโลกจริงอย่างที่พี่ไก่ว่าแต่ไอ้เรื่องที่เกิดในบ้านเราเองก็มีอีกหลายประเด็นนะครับ
ช็อกมาก
เรื่องความเห็นต่างทางการเมืองเรื่องเศรษฐกิจของเราเองที่ก็แย่เหมือนกันแล้วพอเจอหน้าฝนบางพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นก็แย่อีกอะไรเงี้ยคือหลายเรื่องพอมันรุมกันเนี่ย ถามพี่ไก่วันนี้เป็นวันแรกที่เรากลับมากันดีกว่าภาพรวมๆเนี่ยพี่ไก่โอ้มันมาเต็มเลยโควิดอาจจะสบายใจได้หน่อยนึงแต่เขาบอก เวฟ2ระลอก2กำลังจะมาเหมือนกันก็ต้องระวังใช่ไหม
จริงๆมันก็สอนอยู่แล้วนะ มันสอนอยู่แล้วนะที่พี่แอดพูดเนี่ย
ยังไงฮะพี่ไก่ ตรงไหนฮะ
มันมากันเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
พอโควิดเริ่มซาซา
ฮะ
ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ย สิ่งที่มันเป็นอยู่เป็นไปเนี่ยมันเป็นอยู่เป็นไปของมันอย่างนั้นนั่นแหละ เมื่อถึงตอนนั้นมันยุ่งอย่างหนึ่งแต่ตอนหลังตอนนั้น
อ๋อ ครับ
นักศึกษาเริ่มออกมา
อืมชุมนุมใช่ไหมฮะครับ
ชุมนุมใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดโควิด
อืม
ก็หยุดไป
ครับ
แล้วก็ต่อจากนั้นก็มาชุมนุมต่อ
กลับมาอีกอย่างเงี้ยนะ
กลับมาเองเงี้ยก็มันก็แสดงให้เห็นว่าทุกอย่างมันคือวัฏจักรไงพี่แอด
ฮะ อืม
ถ้าเราศึกษาธรรมะเนี่ยเราก็จะเห็นวัฏจักรได้ง่ายกว่าคนอื่น
ครับ
พอเห็นได้ง่ายมันก็ยอมรับง่ายว่า
อืม
อะไรมันจะเกิดเนี่ยมันก็ควรจะต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยแหละ
อืม พอฟังตรงนี้หลายท่านอาจจะจริงเหรอทำไมเรียนธรรมะจะเห็นวัฏจักรชัดกว่าคนอื่นจริงเหรอยังไงพี่ไก่ขยายตรงนี้นิดนึง
ด้วยความที่ถ้าเราเอาตัวเข้าไปเรียนเนี่ยเราไม่ได้เรียนแต่ในตำราไง
ครับ ครับ
เราเอาตัวเราเรียนด้วยไงเอาจิตใจเอาลมหายใจเอาการเคลื่อนไหว
อืม ครับ
เราใช้สิ่งพวกนี้ทั้งหมดเพราะพี่ต้อง ใช้พละกำลังทั้งหมดเข้ามาช่วยให้ทั้งตัวเองรอดครอบครัวรอดบริษัทรอดเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเห็น
อืม
movement ไงพี่ก็เห็นว่านั่งดูลมหายใจเนี่ยมันดีเนาะเหมือนไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่เราก็ยังเห็นในความที่มันเป็นลมหายใจที่มันสั้นบ้างยาวบ้าง
อืม ฮะ ครับ
หายใจไม่ออกด้วยเพราะพี่ไม่ค่อยสบายด้วยหายใจไม่ออกด้วยเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงพวกนี้
อืมอืม ฮะ
คือการที่เราจะเข้าใจธรรมะได้อะพี่แอดมันต้องมอง เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ไม่เห็นเลยไม่ได้พอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะเริ่มหยิบมันมา
อืม อืม
compare กับเหตุการณ์เนี่ย
อืม ลักษณะไหนฮะเปรียบเทียบลักษณะไหนกับเหตุการณ์
ความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลง
อ๋อความเกิดแล้วก็ไปแล้วมาใหม่อะไรอย่างนี้เหรอฮะ
มันมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยจังหวะมันอยู่จะสังเกตว่าเขาทำไมถึงใช้คำว่ากระแส คำว่ากระแสมันบอกอยู่แล้วว่าเรื่องนั้นๆน่ะมันไม่ใช่เรื่องนั้นๆโดยตัวมันเอง
อืม ครับ
แต่มันเป็นเรื่องนั้นๆเพราะ หมู่พวก
อืม
ความต้องการรวมหมู่
ครับ
ของแต่ละกลุ่มละพวกเนี่ย
อืม
มันรวมตัวกันพอรวมตัวกันเนี่ยเหมือนกระแสน้ำใช่ไหมคะมันจะไหลไปได้เนี่ยมันต้องมีมวลของน้ำ
ครับ ฮะ มาต่อเนื่องกัน
ที่ต่อเนื่องกันแล้วก็ไหลไป
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ๋อ
ทิศทางเดียวกันอะไรทำนองนี้หรือการว่ายทวนกระแสหรือคนที่ไม่คิดเห็นเหมือนกันมันก็จะ
ฮะ อืม
ทวนกระแสไปอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราอย่างเงี้ยเราเทียบได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ฝรั่งเวลาที่เขาไม่สบายใจเนี่ยฝรั่งเขาก็จะไปนั่งดูธรรมชาติดูน้ำไหล
มองน้ำ อืม
บางทีแค่เสียงน้ำที่มัน ติ้ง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 เสมอกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถดูแล้วฟังแล้วเข้าใจได้ว่า
อืม
เอ้จริงๆมันไม่ได้เสมอกันนะ
อืม
แต่น้ำแต่ละหยดมันไม่ได้ติ้งเหมือนกันทั้งที่มันไหลลงมาจากที่เดียวกันอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
มันก็ทำให้เราเข้าใจ
หมายถึงมันมีจริงๆมันมีช่วงมันมีเขาเรียกอะไรขาดห่วงได้เหมือนกันเพียงแต่ไอ้ขาดห่วงเนี่ยมันติดกันมากมันใกล้กันมากเนี่ยนะพี่ไก่
คือธรรมชาติถ้าเราพูดในรายการธรรมะเนี่ย
มันต่อจนเหมือนต่อเนื่อง
ธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ซึ่งคนอื่นเขาก็สอน
ครับ
อริสโตเติลเขาก็สอนคือความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่อง philosophy ที่ลึกซึ้งมากนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเรา พูดว่ามันเข้าโหมดธรรมะปุ๊บเราจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันยากต้องไปนั่งเฉยๆแล้วก็ต้องไปนั่งดูจิตตัวเองจนเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ทำเท่านั้นเอง
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเราทำจริงๆเนี่ยฝึกจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าที่ไม่ได้ ดูหมิ่นพระพุทธองค์เพราะว่าพระพุทธองค์ท่านตั้งวิชาการขึ้นมาแล้วสอนเรา
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่นักคิดธรรมดาก็คิดได้
อืม
philosophy พวกนี้มันเป็นเรื่องที่นักคิดมันถึงมี life coach มีอะไรหากินกันรวดร่ำรวย
อืม ฮะ อืม
ไอเราก็ทำรายการพูดแบบฟรีเราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
คือมันเป็นของเห็นได้เพียงแต่ว่าเราลงทุนไหมคำว่าลงทุนของพี่หมายถึงว่าให้เวลาตัวเองที่จะไม่ทำอย่างอื่นแต่มาทำอย่างนี้
อืม ครับ อืม ที่พี่ไก่บอกนักคิดหรือว่าใครไปลองเนี่ยก็จะเห็นได้จะเห็นได้ด้วยตัวเองแต่อะไรที่ต่างอ่ะพี่ไก่คือคำสอนของพระพุทธองค์
เห็นได้
กับที่บอกนักคิดเหล่านี้
เห็นได้กับการที่ ตระหนักรู้แล้วเห็นมันเป็นเรื่องที่ดับไปต่อหน้า
อืม
อันเนี้ยยาก ไอเนี้ยต่าง
อืม ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ครับ
คนอื่นเนี่ยจะสอนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปก็จริงแต่ว่าการรู้ว่ามันดับไปเนี่ย
อืม
มันเห็นไม่ได้จากคนที่ไม่ฝึกบ่อยๆ
ครับ
แต่พระพุทธศาสนาเนี่ยเขาสอนให้เจริญสติแล้วดูจนเห็นมันแตกดับไปต่อหน้าก็ถึงใช้คำว่าขันธ์ห้ามั่งอะไรที่มันแตก
อืม ฮะ อืม
หรือคำว่าโลกะมันก็แปลว่าแตกดับอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราเกิดมาเพื่อแตกดับ
อืม
ถ้าเราเข้าใจ หลักคิดอันนี้ว่าเราเกิดมาเพื่อแตกดับเนี่ยชัดเจนเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับเหตุการณ์บ้านเมืองเท่าไหร่นักแต่เราจะมองมันเป็นบริบทว่าตอนนี้มันเกิดอันนี้ขึ้น
อืม อืม ครับ
มันคล้ายๆยุคเราฟังคนอื่นด้วยซ้ำเพราะว่าเรา
ฮะ
พี่ไม่ได้ รู้เรื่องการเมืองในช่วง 44 หรือ 88 ปีที่แล้ว
ครับ
พี่ไม่รู้เรื่องแต่เราฟังคนอื่นนะบอกโอ้มันเหมือนกันเลยช่วงมันเหมือนกันจริงๆมันเหมือนกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม
เพราะว่าบริบทของสังคมมันเปลี่ยนทั้งหมด
อืมพี่ไก่หมายถึงช่วงก่อนจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475อ๋อมีคนพูดเปรียบเทียบกันลักษณะนี้อะฮะ
ใช่ไหม ใช่จ้ะ มีคนพูดเปรียบเทียบว่ามันเหมือนมากเลย
อ๋อ อืม
มันอย่างนี้เลยตอนนั้นมาเกิดไม่ทันตอนนั้นคนเริ่มใส่จีนคนเริ่มที่จะไม่ตัดผมไม่ไว้ผมยาวๆยืดเหยียดอะไรยีนอะไรไม่รู้ห้ายอ
เกิดไม่ทัน เออ อ๋อ อืม อืมห้าย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่ามอะไรใช่ไหมย่ามยีน
อะไรด่างอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ยืด อะไรเออผมเคยอ่านเจอ
มันก็เกิดจากการที่คนต้องการ liberate ตัวเองอะ
ครับอืม
ว่าฉันจะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎระเบียบของอะไรทั้งสิ้นประมาณนั้น
อืม ฮะ อืม
เหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนกันมันก็กลับมายุคเดิม
โอ้โหนี่มันก็วัฏจักรนะมันก็วนเวียนนะ
วัฏจักรไง นี่ไงแต่คนอย่างเราอะเข้าใจง่ายเพราะคนอย่างเราเข้าใจว่าอ้อมันมาละ
อ่า ครับ
เพียงแต่มันมาตอนนี้ที่เราแก่ตอนนั้นน่ะมันมาตอนที่เราเป็นเด็ก
อืม หรือยังไม่เกิด
หรือยังไม่เกิดอะไรอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> อะไรอย่างนั้น
เราอะไม่เกิดหรอกไอ้ 2475 ไม่เกิดแต่ว่าพอเรามองเห็นบริบทพวกนี้
ฮะ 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 อืม
มันอดไม่ได้ที่จะต้องพูด ยาวอะพี่แอด
เนี่ย ได้คือพอพี่ไก่พูดถึงตรงเนี้ยผมเห็นภาพเลยแบบผมกำลังนึกว่าเฮ้ยถ้ามันวนกลับมานะแต่ว่าเดี๋ยวอีกทุกอย่างมันก็จะวนกลับมาแบบนี้แหละเป็นวัฏจักรเหมือนซึ่งจริงก็เหมือนคำสอนเลย
เออ ใช่ ใช่
ในพุทธศาสนางั้นเดี๋ยวเรามาแยกกันดีกว่าแยกกันออกแต่ละเรื่องเนี่ยที่เรากำลังกลัวกังวลกำลัง
จ้ะ
จะ ประสาทกินเลยอะไรเงี้ยนะฮะ
ต้องใช้คำว่าภาษานอแรด
อะไรเงี้ยทุกเรื่องเนี่ยเราแยกออกเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นยังไงเราจะวางใจของเราไว้ตรงไหนทำใจยังไงหรือเรื่องไหนควรจะจัดการยังไงดีไหม
รุ่นพี่ ได้ ด้วยความยินดีได้ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นครั้งหน้า
ครับเพราะว่าฟังนานคนเขาก็ไม่ฟังละ
ฮะ ครับ คือตื่นตื่นตื่นเนี่ยเราพบกันทั้งทางเสียงและภาพแบบนี้
ค่ะ
หรือทางเสียงอย่างเดียวก็มีใช่ไหมครับพี่ไก่
พอดแคสต์ก็มีเพราะนั้นเราถึงได้ต้องเปลี่ยนเป็นว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
พอดแคสต์ ฮะ ได้ครับก็ทุกๆท่านเลยนะครับทั้งจะชมหรือฟังก็เราก็จะพบกันแบบนี้ตื่นตื่นตื่นกลับมาแล้วมาปลุกทุกท่านให้ตื่นขึ้นมารวมทั้งตัวเราเองด้วย
ค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ
ค่ะโอเค
ขอบคุณพี่ไก่เจษฎ์สุภานะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับและลาทุกท่านครับสวัสดีครับ
ลาทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ